โรงเรียนบ้านตรวจ อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม ตั้งอยู่ที่ถนนสายศรีขอรภูมิสังขะ กิโลเมตรที่ สิบแปด ณ บ้านตรวจ หมู่ที่ สิบห้า ตำบลตรวจ อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านตรวจ เปิดทำการสอน สี่ ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ผู้บริหารสถานศึกษา สอง คน ข้าราชการครู ยี่สิบสี่ คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง สอง คน โรงเรียนบ้านตรวจมีพื้นที่เขตบริการหลัก สาม หมู่บ้าน อันได้แก่บ้านตรวจหมู่หนึ่งและหมู่สิบห้า บ้านใหม่ไทยเจริญ หมู่สิบสอง ตำบลตรวจ อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาววรกรสิงห์ทอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายประวัติชนะภัย ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สีประจำโรงเรียนบ้านตรวจคือสีเขียว เหลือง เขียวหมายถึงความเจริญเติบโต และความร่มรื่นสดชื่น เหลืองหมายถึงแสงสว่างและปัญญา เขียวและเหลืองจึงหมายถึงสีที่ทำให้เกิดความร่มรื่น ก่อเกิดแสงสว่างคือปัญญา คำขวัญประจำโรงเรียนบ้านตรวจ ร่มรื่นสวยงาม คุณธรรมเลื่องลือ ฝึกปรือเปลืองปราด ประชาราษฎร์ชื่นชม ปรัชญาประจำโรงเรียนบ้านตรวจ คือ การศึกษาคือแสงสว่างของชีวิต อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านตรวจ มีคุณธรรม น้อมนำความพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนวิถีพุทธ ปรัชญาของโรงเรียนคือ การศึกษาคือแสงสว่างของชีวิต อักษรย่อของโรงเรียนบอใบไม้ต่อเต่า โดยมีโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนบ้านตรวจ คือ ฝ่ายบริหารประกอบด้วยผู้อำนวยการสถานศึกษา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา บริหารงานภายใต้รูปแบบของคณะกรรมการสถานศึกษา แบ่งสายงานออกเป็นสี่ฝ่ายประกอบด้วย ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และฝ่ายบริหารงานบุคคล มีรูปแบบการจัดการศึกษา โดยแบ่งสายงาน เป็นหัวหน้าช่วงชั้น ประกอบด้วย หัวหน้าช่วงชั้นอนุบาล หัวหน้าช่วงชั้นที่หนึ่ง หัวหน้าช่วงชั้นที่สอง หัวหน้าช่วงชั้นที่สาม และหัวหน้าช่วงชั้นที่สี่ โรงเรียนบ้านตรวจ มุ่งพัฒนาและให้การศึกษาแก่เยาวชน โดยไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนาและฐานะของผู้เรียน มุ่งมั่นที่จะสนองความต้องการของสังคม และพัฒนาบุคลากรทุกด้าน ให้ถึงซึ่งความสมบูรณ์ ด้วยการเป็นพลเมืองที่ดี มีความรักชาติ ศรัทธาในศาสนา และจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ มีคุณธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ มีสุขนิสัยที่ดี และสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ มีจิตใจและอารมณ์มั่นคง มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานและการประกอบอาชีพ ดำรงชีวิตในสังคมอย่างสันติสุข ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีจิตสาธารณะ อุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เห็นคุณค่าของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน ซึ่งสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของการจัดการศึกษาของประเทศ และความต้องการของชุมชน ที่มุ่งผลิตผู้เรียนที่สมบูรณ์พร้อมทางด้านร่างกาย ด้านสติปัญญา และด้านคุณธรรม โรงเรียนบ้านตรวจ บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านตรวจ จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ครูได้รับการพัฒนาสู่มืออาชีพ โดยชุมชนมีส่วนร่วมภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจของสถานศึกษา ส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนการสอน เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพผ่านเกณฑ์มาตรฐาน พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นมืออาชีพ สามารถจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ภายในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เป้าประสงค์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีคุณภาพผ่านเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วมเป็นภาคีเครือข่ายในการจัดการศึกษา และสถานศึกษามีสถานที่และบริบทที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ กลยุทธ์ของโรงเรียน กลยุทธ์ที่หนึ่ง พัฒนาคุณภาพผู้เรียน กลยุทธ์ที่สอง ส่งเสริมพัฒนาครูสู่มืออาชีพ กลยุทธ์ที่สาม สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษา กลยุทธ์ที่สี่ ส่งเสริมพัฒนาการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ผลจากการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพก่อให้เกิดภาพความสำเร็จของโรงเรียนบ้านตรวจในด้านผู้เรียน นักเรียนอ่านออกคิดเขียนได้ตามความสามารถในแต่ละระดับชั้น เน้นการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร นักเรียนมีวินัย รู้รับผิดชอบตามกรอบระเบียบวินัยของโรงเรียน นักเรียนมีวิถีสุข สุขนิสัยที่ดี มีสุขภาพจิตสดใส สุขภาพกายแข็งแรง ในด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูเป็นผู้มีจรรยาบรรณตามมาตรฐานวิชาชีพ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่กระบวนการจัดการเรียนรู้ ในด้านการบริหารจัดการ บริหารงานโดยเน้นหลักธรรมาภิบาล ควบคู่กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษา โดยยึดหลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน และผลจากการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดภาคีเครือข่ายด้านการศึกษา ที่ช่วยสนับสนุน และมีส่วนร่วมกับโรงเรียนบ้านตรวจในการพัฒนาผลผลิตเพื่อการศึกษาที่มีคุณภาพสืบไป